The 28th hour.
การถามจำนวน How many?
เมื่อสักครู่นี้พีชถูกเพื่อนชาวต่างชาติถามด้วยว่า how many อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ มันคืออะไรหรือคะ
พอดีเลยล่ะค่ะพีช นี่กี่เองก็กำลังจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเรียนเกี่ยวกับการถามจำนวน โดยการใช้ how many อยู่พอดีเลยล่ะค่ะ
แหมจริงเหรอคะ เยี่ยมไปเลยค่ะกี่
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปฟังบทสนทนาตัวอย่าง ระหว่างแอนดรูกับนาตาลีกันเลยดีกว่าค่ะ
Conversation.
How many pairs of shoes do you have?
I have 35 pairs, I think.
Oh, it looks like a little shoe shop.
How many neckties do you have, Patrick?
I never count them.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอเข้าใจที่แอนดรูกับนาตาลีคุยกันบ้างไหมคะ เราคงเคยได้ยินคำว่า how many กันมาบ้างแล้วนะคะ how many เป็นคำที่ใช้แสดงคำถามค่ะ ซึ่งมีความหมายในภาษาไทยว่า มากเท่าไร ใช้ถามจำนวนคำนามนับได้ค่ะ ซึ่งเราจะใช้รูปประโยค how many ตามโครงสร้างดังต่อไปนี้ค่ะ how many นะคะ ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ ตามด้วย are there และตามด้วยเครื่องหมายคำถามค่ะ ตัวอย่างเช่น How many trees are there at your house? หมายถึง มีต้นไม้กี่ต้นที่บ้านของคุณ สมมุตินะคะ มีทั้งหมด 4 ต้น ก็จะตอบไปว่า There are four trees หมายถึงมีต้นไม้ 4 ต้นค่ะ
ค่ะ และอีกโครงสร้างหนึ่งนะคะที่มักจะใช้กันบ่อยๆ ค่ะ คือ how many ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ ตามด้วยกริยาช่วยดู ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยาที่ไม่ผันรูปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถามค่ะ เช่น How many pens do you buy? แปลว่าคุณซื้อปากกากี่แท่งคะ ถ้าซื้อ 3 แท่งนะคะ เราก็จะตอบว่า I buy three pens แปลว่าฉันซื้อปากกา 3 แท่งค่ะ อ๋อ มันใช้อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวขอพีชกลับไปตอบคำถามเพื่อนฝรั่งของพีชก่อนนะคะกี่
รอด้วยค่ะพีช กี่เองก็อยากไปฝึกสนทนากับชาวต่างชาติด้วยเหมือนกันค่ะ ไปด้วยคนนะคะ
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมฝึกฝนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ